วินนิ่งวินนิ่ง วินนิ่งใจเย็นๆอย่าเข้าใกล้นะมัน กัดนะมันกัดนะ <laughs> มันกัดนะ
ตกใจ อ่ะ
ตกใจ
ใครตกใจกันแน่ มันชื่ออะไรลูก
ลายนี่อยู่ในดินมาหมดเลยอ่ะเพื่อนหมดเลย
มันชื่ออะไรลูก
ชื่อไอเอ๋อบอกสิ
ไอเอ๋อห่านไอเอ๋อ ห่านชื่อไอเอ๋อ
มาหาน้องมาเร็ว
อันน่ะ
มาเร็ว
อันน่ะ อันน่ะ <laughs> ตอนแรกมีสองตัว
ตัวนั่นดูอ่ะ
หมากัดไปแล้ว
เลือด
ดูคุณยายดูคุณยายจับมันอ่ะ เอ้ย โอ้ยนิ่งกล้าจับไหมกล้าไหมลูก โอ้ โหปวดหัวเลยเหรอเอ้ย เอ้ยเอ้ย
บอกว่ามันตัวใหญ่
จับอ่ะ
ลองจับดู โอ้ย เห็นไหม
มา เอามาจับ
จับดูลูกจับดู
อ่ะเร็วๆนี่ย่าจับนี่ให้แล้ว
ย่าจับไว้ให้แล้ว เล
เอาจับลูกนี้สิ
ย จับดูมันนุ่มดีจังเลยโอ้ขนนุ่มจังเลย
ออนไออ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร อ่ะ จับหน่อยจับหน่อย
จับเลยจับเลยอย่าไปจับตูดมันดิมันเดี๋ยวมันขี้ใส่นะ เอ้ยกลัวเหรอ อ้าวกลัวซะละ กลัวเหรอ เห็นไหมมันไม่เห็นกลัววินนิ่งเลย อ้าวมันจะมากัดพ่อแล้วเนี่ย <laughs> เอาไงวินนิ่งเอาไง <laughs> กลัวอยู่ไหม
กล้ากลัว
กล้ากลัวกลัวเลยเนาะ มันไปแล้วมันจะไปแล้ว รถไฟไม่มาเลย
นิ่มด้วยอ่ะ
เกือบแล้ว <laughs> นี่เมื่อกี้มันจะกัดพ่อแล้ว <laughs> เมื่อกี้จะกัดพ่อแล้วนิ่ง
เด็กห่าน ไปบินท้องฟ้า
มาแล้วไปแล้ว